ครับหน้าจอนี้นะครับจะเป็นหน้าจอการกำหนดรายละเอียดที่ตั้งของสินทรัพย์นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Asset Location นะฮะ จะเป็นการระบุว่าสินทรัพย์ตัวนี้นะครับถูกตั้งเอาไว้ที่ไหนนะฮะเพื่อที่จะช่วยในการค้นหาสถานที่ของสินทรัพย์เนี่ยได้ง่ายๆนะครับวิธีการก็คือว่าเราเข้ามาที่ระบบสินทรัพย์นะฮะเลือกไปที่ที่ตั้งสินทรัพย์นะครับ การเพิ่มข้อมูลตัวข้อมูลสินทรัพย์ตัวนี้จะเป็น dimension ที่เป็นอิสระจากตัวแปรอื่นนะครับอาทิเช่นว่าไม่มีความเกี่ยวพันกับตัวกลุ่มสินค้ากลุ่มสินทรัพย์นะครับหรือว่าไม่มีความเกี่ยวพันกับตัวอื่นๆนะครับก็คือว่าตั้งได้อิสระเลยนะฮะ อันนี้ผมจะตั้งว่าเป็น ที่ตั้ง floor 1นะครับโซน1นะฮะก็เป็น ที่ตั้งอยู่ floor นะครับ floor 1 โซน1นะครับประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วแค่นี้ครับเป็นการตั้งของที่ตั้งสินทรัพย์นะฮะถ้าเราจะมีกี่ที่ตั้งแล้วก็ตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับว่าเป็น floor zone นะครับ2นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น floor 1 โซน2อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถกำหนดสถานที่ของสินทรัพย์ได้ว่าสินทรัพย์ตัวนี้นะฮะเอาไปตั้งไว้ที่ไหนนะครับ